วันที่ 27 มิถุนา ปีนี้เราจะครบรอบ 80 ปี ธรรมศาสตร์ก็ เฉลิมฉลองนะครับด้วยการจัดกิจกรรม ตลอดทั้งปี ความจริงจัดมาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้ว จากนี้ไปถึงวันที่ 27 มิถุนา 2557 เรายังมีอีกหลายเรื่อง ไม่ทราบอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ธีระคงพูดด้วย เราจะมีงานรายการเรียลลิตี้นะครับ ข้าวกลางเมือง เรามีการประกวดภาพถ่าย 80 ปี เรามีการจัดนิทรรศการ ทางวิชาการของเด็กนะครับ
Reality Show เกี่ยวกับเรื่องข้าวที่ชื่อว่าข้าวกลางเมือง Reality Show เนี่ยเป็น รายการ สั้นๆ ตอนละประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาที มีทั้งหมด 9 ตอนด้วยกัน นะครับจะประกอบด้วย การให้ความรู้แล้วก็การบันเทิง ความรู้จะเป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับข้าว ความสำคัญของข้าว ความผูกพันของคนไทยกับข้าวนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่า เป็นการแสดงให้เห็นว่าการปลูกข้าวเนี่ยทำได้ที่บ้านของเราเอง ในเมือง อยู่ในตึก คอนโดก็ปลูกได้ในบ้านทาวน์เฮาส์ก็ปลูกได้ไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อที่มาก ด้วยข้าวเมล็ดเดียวเนี่ยก็สามารถจะปลูกข้าวรับประทานเองได้ครับ ความบันเทิงในรายการนี้ก็คือจัดให้มีการแข่งขันปลูกข้าว เป็นทีมปลูกที่บ้านปลูกที่ทำงานหรือปลูกที่คอนโดก็แล้วแต่นะครับ โดยใช้ข้าวเพียงเมล็ดเดียวไปปลูก แล้วก็ ใครที่ให้ผลผลิตสูงที่สุดนะฮะก็มีรางวัลให้ใครที่รับการโหวตมากที่สุด ก็ได้รับรางวัล
วิธีการเทคโนโลยีการปรับปรุงพันธุ์ข้าวขึ้นมา โดยการนำเอาข้าวเปลือกของดอกมะลิเนี่ยไปอาบรังสี โดยใช้รังสีแกมมาความเข้มข้น 20 กิโลเรสนะฮะเสร็จแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนนะของเทคโนโลยีก็คือคร่าวๆก็คือว่าหลังจากเมล็ดที่อาบรังสีเราเรียกว่าเมล็ด M1 นะฮะหรือชั่วรุ่นที่ 1 เอาเมล็ด M1 ไปปลูกนะครับ ก็จะได้เป็น ต้น M1 แล้วก็ผลิตเมล็ด M2 บนต้น M1 เนี่ยเราก็เอาเมล็ด M2 นี่ไปปลูกต่อ นะฮะ M2 นี้จะเริ่มกระจายตัวคือมีการ mutation หรือเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นคราวนี้วัตถุประสงค์ของผมก็คือคัดเลือกต้นที่ไม่ไวต่อช่วงแสงในการออกดอก ก็คือ ผมก็จะปลูกในช่วงที่มีแสงยาวมากกว่า 12 ชั่วโมงนะฮะถ้าต้นไหนออกดอกได้ในช่วงนั้นเนี่ย ก็จะถือว่าได้กลายพันธุ์ไปแล้วไม่ไวต่อช่วงแสงเปรียบเทียบกับขาวดอกมะลิพันธุ์เดิมจะไม่ออกดอกในช่วงนั้นนอกจากนั้นผมก็ทดลองปลูกในสภาพข้าวไร่ไม่มีน้ำขังเลยก็สามารถให้ผลผลิตได้ดีต่ำกว่าในนาดำที่มีน้ำขังเล็กน้อยเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นหลักการอันนี้เราสามารถจะปลูกในเมืองได้เลยนะผมปลูกทดลองในแปลงผักร่วมกับผักอินทรีย์นะก็สามารถให้ผลผลิตได้ดีผมก็เอาฟางเก็บเกี่ยวเสร็จเอาฟางคลุมแปลงต่อนะแล้วก็สามารถปลูกได้ในกระถางเอ่ยบนคอนโดอะไรเอ่ยก็ให้ชาวนาที่อยู่ใกล้ๆกับนักศึกษาไปทดลองนะฮะโดยเฉพาะนักศึกษาปริญญาโท คุณวุฒิชัยที่อยู่ในทีมงานวิจัยผมนะ คุณวุฒิชัยนี่ก็ บ้านเขาทำนาจริงๆแล้วก็ให้ไปปลูกขยายพันธุ์ปลูกมา3ฤดูกาลก็ไม่มีการกลายพันธุ์อะไรทั้งสิ้นนะ ต้นสม่ำเสมอแล้วก็อายุเก็บเกี่ยวก็สม่ำเสมอคุณภาพการหุงต้มทุกอย่างวิเคราะห์ในแลบแล้วก็เหมือนดอกมะลิทุกอย่างหอมนุ่มกว่าแต่ข้อดีที่มากกว่านั้นคือทนแล้งได้ดีกว่า